สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง วันนี้ มีเซอร์ไพรส์ รองเท้าบูทใหม่ รองเท้าบูทใหม่ยังไม่ รองเท้าบูทใหม่วันนี้มันนัดกับแม่ปานว่า ส่วนสูงเพิ่นยังบ่เห็นบ่เสียงไว้บ่เจ้าก็ทำท่าถามนางเด้อว่าอ่านน้องฟ้า เมื่อคืนนี่ได้หยิบมาบ่ส่วนสูงก็บอกทำท่าให้หาเด้อ โอเครู้เรื่องเกือบไหมพี่น้องเกือบบูท
ปากกาอะไรคะ
นี่แหละ
ปากกาธรรมดาเตี๋ย
หาคุ้มเลยจังไหม คุ้มบ่เป็นหยังคุ้มนิดนึง พี่หลานว่าเกือบ
รบกวนหน่อย
ใส่แต่ส่วนสูงมันบ่ มีตอนนี้มีแต่ส่วนสูงมันบ่
แม่จ้ะ
ใส่อันพ่อเพิ่นอยากเบิ่งพ่อแม่อันเพิ่นอยากเบิ่งว่าเพิ่นอยากเบิ่งส่วนสูงล่ะเพิ่นสิเบิ่งเพิ่นสิซื้อให้ใหม่อ่ะส่วนรองเท้าบูทกับส่วนตัวนั้นส่วนนั้นไปเนาะ
แม่
ใส่
สูงอะไรเด้อ
เอาเดี๋ยวขึ้นบ่สันรถมันขึ้นเนี่ยฝนตกตก
เอาขึ้นล้างรถ
ใส่ไปเบิ่งดู
ไปหาก่อนไป
ส่วนสูงมีบ่
ตลาดพี่หมดเลยนะ
ส่วนสูง
จะกลับไปบ้างถ้าเดี๋ยวลงมาเนี่ย
ไปเบิ่งไป
ใส่เสีย
ท่านนี่ดอกเพราะว่าเจ้ายังบ่ทันเศร้า
ไปแล้วมันจะเคลียร์มันอยู่
ไปไปมึงไปลุกไปเบิ่ง
ถ้าเดี๋ยวลงมาเนี่ย
สวัสดีพี่การ์ตูน พี่การ์ตูนน่ารักมากไปเบิ่งไป
ตอนนั้นเนาะมันมีสองอันเด้
ย่างไปเบิ่งน้ำลูกเด้อ
ไป
คุมเสื้อดีๆ
นี่รถที่เขาลงมาไปหาบ้าง
ใส่คุมดี
ไปคุมดีๆไป ย่างไปเบิ่งกับลูกเด้อหาเบิ่ง ผู้เธอไผเป็นผู้เก็บเนี่ยเขาแล้วลูกมันสิเสียเวลา
เมื่อคืนพอเพิ่นน่ะตัวเพราะว่าฝนตกขึ้นข้างรถเบิดเด้
ๆ ไปเร็วเร็วเร็ว
แล้ว
เร็ว
หารถมุ่งนั่นน่ะหาบ้างเขาได้เอามาอยู่
เห็นหุงบ่ลูก
ค่ะยังไฟให้หนูหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยว
เห็นบ่ เห็นบ่
อะไรล่ะคะ
เห็นบ่
บ่เห็นจ้ะ
เราจะเสียเวลาอยู่ไส
แต่ว่าเราเอาไว้นี่เด้
เดี๋ยวขึ้นรถบ่
เอาคืนอยู่ได้จ้ะ
น่ะ
ไอ้ปานบ่เห็นเด้อ เจ้าบ่ได้เอาขึ้นรถบ่หรือว่าให้ลูกเพิ่นเบิ่ง
ลานี่บ่เห็นหู
หายัง
เกือบ
เกือบผู้ใด
ส่วนสูงเพิ่นนั่นแหล้ว
เอาเดี๋ยวแล้วพอบ่ได้ใส่น้ำ
เอาแล้ว เพราะว่า FC เพิ่นอยากเบิ่งแหละสิเบิ่งหนาสิวัดเพิ่นล่ะสิซื้อให้เพิ่นน่ะนะ ได้ลูก
เห็น
แสดงว่าหาย
บ้า
ขึ้น
บ่สิใส่จังไดบ่เห็น
เอาขึ้น
ผู้ใดเอาขึ้น
ลานี่ ลาว่างไว้ตรงนี้
คิดดี
คิดดีแล้วไหมเราว่า
ว่างไว้ท้ายรถ
บ่แล้วเอาว่างไว้
ใส่ลังไว้บ่
เห็นว่างอยู่ท้ายรถอยู่เมื่อคืน
อ้าวคือบ่ใส่ลังไว้ล่ะลูกเสียใด
ทั้งโตทั้งเปล่าจ้ะ
เอา
แต่ว่าก็มีแบบ
ใส่
ซุ่มนี่
ซ้ำนั่นมันสิ โอ้ยคู่นั้นมัน
เสียรถ
กูนี่มันเมิน
เอาไป
กูนี่ใส่แล้วมันเมิน
เอาไปเลยค่ะ
เอาไปเลือกเบิ่งบอกคู่เก่าบ่
มันมาอยู่แต่ว่ามันเมินกูนี่
ไปเบิ่งไปเบิ่งซะ โอ้ยนายคู่ที่ว่าใส่ตัวนั้นนะ
เสียจ้อยเนาะ
เอ้
เสีย
คู่ที่ลาใส่ก็บ่
แม่นจ้ะ
เอาแล้วมื้อนี้ใส่หยังบัดนี้
มันมีรองเท้าอีก
เก่าแล้ว บ้าแล้ว
แล้วกูนี่มันเมินใส่บ่ได้ดอกลูก ไปหาเบิ่งไปหาเบิ่งไหม
มันบ่มี รองเท้าหาย
ในรังนี้บ่ ในรังนี้บ่ ในรังนี้บ่ลูก
ฮัลโหลจ้า อันนั้นพี่การ์ตูนมาทำให้แล้วค่ะ
บ่เห็นบ่
บ่เห็นค่ะ
เดี๋ยวเลย อ้าว ใส่คู่เก่าบ่
บ่เห็นแต่ใส่กูนี่ก่อนแล้วมันขาดหามันสิฮอดเวลาแล้วตะกี้บ่หาไว้
ท่านนี่ดอกเขาอาจจะเขาเจ้าจะมาท่านเศร้า ที่หลานลงมานี่เบิ่งนี่ลูกมาเบิ่งวางนี่ดู
บ่พอละบ่ได้เอาเสื้อไปในลัง
มาเบิ่งวางนี่ลุกขึ้นมาเบิ่ง มาเบิ่งวางนี่แหม ลุกขึ้นมาเบิ่งเซอร์ไพรส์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 อีกแล้วไม่รู้อะดูก่อน
พ่อถือมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ไม่รู้พ่อไม่รู้ดูก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เซอร์ไพรส์จ้ะเซอร์ไพรส์
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ตึงตึงตึง
เดี๋ยวนะ
ไห้ธรรมดาโลกประจำโลก
เดี๋ยวนะ
เอ้าตุ้มหูไปใส่นี่
ไห้ธรรมดาโลกประจำ
ตุ้มหูไปใส่น้องฟ้า
ไห้ธรรมดาโลกประจำ อะไร
แล้วเกือบคุณอะไรอยู่ใส่หู
จักเลี้ยว
ตึมตึมตึม
ตึงตึง
เปิดเบิ้งเปิดเบิ้งขึ้นมา ตึมตึมตึม
เฮ้ย
เป็นยังไง
เอ้ยบ่เด้อ
เลิศบอเลิศบอ
ใส่กระสุนขาว
เป็นไง
คือยาวแต่ฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกคน
ไหนขามันเน่า ยังไง เป็นยังไง
สวยค่ะ
เป็นไหนเลิศบอ
เลิศค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณใครรู้ไหม
ขอบคุณพ่อซันค่ะ
เออเอาอวยพรเพื่อน
เจ้าใส่บ่นี่ใส่บ่
ค่ะขอให้พ่อซันลำลำรวยๆค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะขอให้พ่อขึ้นไปลอยเท่าพันเท่าด้วยค่ะ
เมียนบ่ เมียนบ่
เนี่ย
เมียนบ่
เมื่อแต่ละตกใจอยู่รองเท้าเสียเนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไรไม่ตกใจแล้วเพราะว่าได้คู่ใหม่แล้ว
ไป ใส่แล้วถ่ายรูปโพสต์ลงได้นะลูก
ไม่พ่อ
ฮะ
พ่อมาตั้งแต่ตอนไหนอ่ะ
ไม่รู้ ให้ธรรมดาแมนพอได้ลูก
เงียบบักคัก ขอบคุณนะคะ
ตุ้มหูน้อยอยู่ใส่นี่น้องฟ้า
ตัว
ตุ้มหูใส่มันขึ้นหูน้อยอยู่ใส่
ไปแต่งตัวลูกไปเอ็ดผมไป
จ้า
เห็นแล้วบ่
อู้หู
ว้ายเงียบค่ะ บอกอะไร แต่ว่าเกือบละเสียไปใส่ละเฮ
เขาเสื่องไว้จ้ะ
จ้ะ
แม่
แม่จะเสี่ยง ป้าหลักคนซีเรียสเลย
เออไหนๆก็ไหนๆแล้ว
บ่แม่นหยังเด้อค่ะเพราะว่าเกิดคู่นั้นเกิดคู่เก่งละเลย
บทจากไหนๆก็ไหนๆแล้วเอามาให้พี่การ์ตูนหน่อยดิ
อันไหนคะ
นั่นน่ะ
พี่การ์ตูนใส่ได้ไหม
ไม่ตังไง
อ๋อตัง
มาอะไรอ่ะ
อ๋อมาอะไร
นี่เลยไหนๆให้พี่การ์ตูนเลยพี่การ์ตูนพ่อฮัก น้องฟ้าใสพ่อสัน คนเก่งรางวัลสำหรับคนเก่งนะจ๊ะ
ใช่ไหม
แมนสุดยอดบ่พ่อฮักฟ้าใสเนาะ
นี่นะคะ นี่ค่ะพ่อ
เห็นพี่การ์ตูนเข้ามาช่วยเนาะ
ใช่ค่ะ
คนดีๆเราต้องสนับสนุน
เอ้ยฝ่าบันไดเอ้ยกันแลนมาหาหนูก่อนเลย
เอาไอ้เพื่อนก่อนไอ้เพื่อนยืนด้วย
ไปแยกกัน
เอาไอ้ลูกไอ้เอ๋ยก่อนเนาะนี่แหละ
พี่รับก่อน
ขอบคุณพ่อซันพ่อฮักน้องฟ้าใสแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อซันด้วยนะคะพ่อฮักน้องฟ้าใส
ถือกันลูกถือกันก่อนถือกัน
ขอบคุณค่ะได้แล้วเด้อค่ะพ่อ ขอบคุณค่ะ
เลิศบ่เกือบบูดบ่ <laughs> เพิ่นบ่มีน้ำเขา คนเก่งคนขยันคนตั้งใจมัน <coughs> ทันลูกทัน
10 นาทีลูกอีก10 นาที
มาเนี่ย ใส่เลยนะลูกนะใส่เลยนะ
พี่เวอร์
แม่มา
อย่าไปเดินล้ม
อย่าไปหยางล้มนะ
เบิ่งฟองดีๆค่ะ
ฟองเทิงทางหลาย
ใช่ค่ะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ลูกสาวเซอร์ไพรส์ลูกสาว
เอาเก็บปัก
พ่อดูสิ
แม่กิบน้องอยู่ใส่ละกิบดับ
หนูได้แล้ว
นี่
เอาปักอีก10 นาทีลูกใส่เรียบร้อยยังเตรียมไหมใส่ตุ้มหูเลย
พี่การ์ตูนต้องเร่งให้น้องหน่อยพี่การ์ตูน
เดี๋ยวจะขอปากกิบนี่แล้วเลย
ใส่ตุ้มหูเลย
พี่น้องครับนี่ครับพี่การ์ตูนก็สุดยอดเลยคนคิดดีทำดีนี่พี่น้อง เทวดาเป็นเห็นบอกแล้ว เสียอย่างเดียวนะแม่เฮาเสื่องเกือบถุงนั่นบ่เบิดว่ะให้มันน่าเสียบ่ไม่เกือบใส่
บอที่แรกวันนี้พอเพิ่น แล่นไปหารถเนี่ย จะไปยังหารถ ไปหาอยู่รถอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ยนายเด้อ
ไปหารถกันแล้วพี่
โอ้ย
ไล่กันเบลอีกนะเด็กว่าเด็กหัวผู้พอ
มันก็จะบอกว่าไม่เป็นไรว่ะเสียดายเด้น่ะน่าสิบ่เห็นเลยไหม
พ่อผู้บ่หลักซีเรียสบักคักเพราะว่ากับผู้นี้มันแบบ ละใส่มา สู่งานเลยเด้ค่ะ
เกือบนี่ก็ไม่มันเหมือน
ซีเรียสอย่างหน้าตาซีเรียสบ่นี่
ซีเรียสบักคักค่ะ เอาแม่นี่แหละซีเรียส
ซีเรียสตินี่
ละหาละบ่
ก็ใส่นี่นะ
เพราะว่าละจำได้เลยว่าละเอาไว้หลังรถนะมันสิมีผู้ใดมาลักบ่มีดอก
เดี๋ยวพี่น้องปวดตะเบิงว่ามันสิใส่สุดตะเบิงได้พี่น้องผมก็ยอมสละเวลาเสียเวลาอาบน้ำจักหน่อยบ่เป็นหยังดอกถ้าเบิ่งลูกสาว
ขอบคุณนะคะ
เอาใส่สูตรแล้วใส่
ขอบคุณพ่อตุ๊ด้วยค่ะ
ดูซิมาเข้ากับ
นี่ครับพี่น้องเอ้ยเฮือหลายผล เอ้ย
ใช่ยาสีแล้ว
ถือว่าครั้งแรกใช่ไหมลูกที่ได้ใส่เนี่ย
ใส่ก่อนลองสูตรมันต้องปรับแมน
ครั้งแรกบ่
แมน
ที่เพิ่นใส่เนี่ยแม่นบ่แม่บาน
ว่าหนูก็ใส่บ่เป็นเนาะ
แมน
เพิ่นบ่เคยมีเกือบ
บอไม่ค่อยมีเกือบรุด
ครั้งแรกบ่ลูกเนี่ย
แม่นจ้ะ
สิย่างได้อยู่บ่
ลากับบ่จัก
ลองเบิ่ง
ได้มันเหมือนกัน
อู้ยเลิศอ่ะ พอดีไหม บู๊ยพอดีไหม
แม่แม่ค่ะ
ฝุ่นอะพี่น้องโอ้ยฝุ่นตื่นเต้นคักสู
เออแต่มันอ่อนอยู่มันบ่แข็งมันยังไง
เป็นไง อันนี้คือใส่ครั้งแรกในชีวิตเหรอ
แม่นบ่เคยมีบูทแล้วก็อันคู่แรก
ค่ะบ่เคยยืมผู้ใดบ่เคยมีเป็นของเจ้าของพร้อม
แล้วก็บ่ใส่บ่เคยใส่จักเที่ย
<laughs> แล้วก็บ่เคยใส่ฮูดนะคะ
เป็นยังไงเห็นบ่ เลิศนะพี่น้อง
แล้วปักเขายังเอาไปใส่มาปักตรงนี้
เลิศมาก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตีนสอด <laughs> ตีนสอดตีนสอด
พัดลมไม่ใส่หล่ะคือบ่หันนะลูกนะ
อันนี้โอ้ยพัดลมคืออีหยังนี่
โอ้ยสิได้ซื้อพัดลมอีกแล้วเนี่ย
ว่าสิบ่ได้
จะเป็นหลักพัดลมวัดมาให้เลยเนี่ย อันนี้ไม่เคยใส่เลยเหรอ
ไม่เคยค่ะแล้วก็ไม่เป็น
คุณครับ พี่การ์ตูนกับทำสวยสวยเอา
ตรงมาเตง
พี่การ์ตูนเป็นไงพี่การ์ตูนขาเขายาวเขาใส่หมอไหมพี่การ์ตูน
หมอน้องน้องน้องเป็นคนตัวสูงมันต้องใส่จัง
นะ ปาดมาเลิศเถอะสูลูกนะลูก
อันนี้แล้วมาดูบ่เนี่ย
ว้าว
ดึงขึ้นเด้อ
เลิศอ่ะ
พับบ่
จ้าดีลูก
พับลงบ่ พับขามา
เลิศอ่ะ
เนี่ยมันประมาณนี้แหละ
เออประมาณเอาดึงขึ้นอีกตัวนะ
มันประมาณนี้เพราะว่ามัน
มันจะห่อนอดเอาได้ลูก
ถ้าตึงหลายเดี๋ยวมันจะ
แมน
ขาเจะคลองจะตึงแล้วจะลุก
บ่พับบ่พับขาลงอีกบ่
เลิศอ่ะ
พับขาลงบ่ลูก ให้พับมันสิบ่หรือพอดีบ่พับบ่งาม ได้บ่นี่
เลิศอ่ะเอ้ยเลิศอ่ะ
นี่ตรงนี้ก็สวยดี
สวยจริงอ่ะ เอานะ
ปล่อยผม
ปล่อยสลับมาก็พูดอันนี้สลับก็ช่วยทำ
เอาสวยดีพี่น้อง ต้องขอบคุณแม่พวงเป็นธุระให้นะแม่น้องโซเฟีย
ค่ะแม่ค่ะขอบคุณแม่พวงค่ะที่
เป็นธุระให้
เป็นธุระให้ค่ะ
พ่อประสานติดต่อเพิ่นไป
สั่งให้หนู
2 วันเองนะเนี่ย
แม่ค่ะหนูเร็วเนาะพ่อ สั่ง
ก่อน
ใช่เหรอ
มือฝนตกแห้งๆ
แม่เก็บกล้องไว้ให้แล้วเนี่ยมันสิเปลี่ยนได้เนาะ
อยากเอ็ดให้มันไห้บ่ได้พี่น้องเพราะว่าแต่มันหนาเสียซีเรียสอยู่ไง
น่าเสียซีเรียสตั้งแต่
เดี๋ยวหน้าไม่สวย
รองเท้าหนูเสียไหมค่ะ
<laughs> วิเลิศอ่ะ
หนูไม่คิดว่ามันจะมาไวขนาดนี้ไง
เลิศจริง
หนูก็เลยแบบบ่ได้คิดว่าเอ้าสิมีหยังเซอร์ไพรส์ล่ะ แต่ว่าก็เอะใจแต่น พอมีเรื่องสิเว้านำ
สวยเลยลูก นี่พี่น้องถือว่าเป็นรองเท้าบูทคู่แรกไม่เคยใส่ในชีวิต ไม่เคยหันให้ดูให้พ่อมดดูดิ ไม่เคยมีไม่เคยใส่ไม่เคยยืมใครครั้งแรกในชีวิต
แฟนคลับ FC ที่ให้น้อง อ๋อขอบคุณแอดมิน
นี่ พ่อตุ้ยนี่แหละพ่อตุ้ยพ่อนี่แหละ ประสานหน่อย
เฮ้ยน่ารักมาก
<laughs> นอนนาน ฟ้านเลือดตะสู เลือดตะหลีเพิ่น เอามันเลือดตะหลีเลยพี่น้องครับ คอยไปอวยลูกสาวดิจริงพี่น้องมันเข้ากันเลย
ว่าแม่หูท่านหูแต่ตอนไหนแม่
หูมังหัวเออหัวตุยมากแม่นี่แหละ หูมังใดๆนี่ล่ะ
พี่ก็รู้พร้อมกัน พี่ก็รู้พร้อมกันกับแม่เลย
เอ้าพี่กับหูเตี่ย
พี่ก็รู้พึ่งพอตุยยังมาบอก จริงๆไม่ได้โกหก
เอ้าตอนหนูเรียกไปแล้วพี่ก็รู้แล้วมันบอก
หูมังหัวตัวเนี่ย
เรียกพี่การ์ตูนมา
โอ้ยแล้วก็เลยเอิ้นหาคนมาอันซอยล่ะ
ลองยางเบิ้งยางให้มันชินลูก
ยาง
แม่ขอน้ำ
ครั้งแรกพี่น้องเอา
ล่ะว่างไหมนะตอนนั้น
ครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สักนิดคลิปหน้าจะพอไหมพี่น้อง
แม่ใส่ละ
นี่พี่น้องเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของเด็กน้อยคนหนึ่งพี่น้อง
ไอ้เนี่ยใส่กระเป๋า
ก่อนจะขึ้นเวทีเดินไปหาพี่เดี๋ยวพี่จะเซ็นให้
ไอ้ ลูกการ์ตูนถือไว้เด้อลูกเอาขึ้นไปใส่ตอนเตยล่าตอนยังไงลูกใส่หอยหน่อย เลิศเลิศเลิศดีต่อใจทั้งคนให้คนรับพี่น้อง สุดยอดสุดยอดสุดยอดเอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สักนิดบ๊ายบาย
ขึ้นตอนไหน